ทางด้านประธานคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎรครับก็เสนอรัฐบาลออกมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนโดยห้ามส่งออกหน้ากากอนามัยทุกกรณีรวมถึงจ่ายเงินเยียวยาให้กับทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปครับ นายมานะโลหะวณิชประธานคณะกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะแถลงถึงข้อเสนอต่อรัฐบาลเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ว่าขอให้รัฐบาลใช้อำนาจตามกฎหมายพิจารณาประกาศห้ามส่งออกหน้ากากอนามัยทุกประเภทซึ่งกระทรวงพาณิชย์ควรออกมาตรการคุมเข้มโรงงานที่ผลิตหน้ากากอนามัยจำนวนมากกว่า 19 แห่งไม่ให้หน้ากากส่งออกไปที่อื่นและเมื่อควบคุมการผลิตหน้ากากอนามัยให้มีปริมาณเพียงพอแล้วรัฐบาลจะต้องแจกหน้ากากอนามัยฟรีให้กับประชาชนนายมานะกล่าวอีกว่ารัฐบาลควรกำหนดมาตรการป้องกันการกักตุนสินค้าควบคุมไม่ให้ลักลอบหรือขายหน้ากากอนามัยในราคาที่สูงเกินควรและรัฐบาลจะต้องจ่ายเงินเยียวยาจำนวน 5,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือนให้กับประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปทุกคนยกเว้นข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจที่มีรายได้มากกว่า 15,000 บาทต่อเดือนโดยไม่ต้องลงทะเบียนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนได้อย่างรวดเร็วรวมถึงรัฐบาลควรควบคุมการบริการส่งอาหารผ่านแอปที่ต้องแสดงราคาค่าบริการอย่างชัดเจนเพื่อป้องกันผู้ประกอบการฉวยโอกาสขึ้นราคาเอาเปรียบผู้บริโภคในยามวิกฤต